พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ห้ามีนาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณจอร์จทีวินเกอร์สันแมริแลนด์สหรัฐอเมริกาในหัวข้อเรื่องการออกกำลังกายทุกวัน และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ด ข้อยี่สิบห้า ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้นแต่เรือนนั้นมิได้พังลงเพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา คุณจอร์จทีวินเกอร์สันเป็นพยานว่า
ผมเห็นโฆษณาอุปกรณ์ออกกำลังกายทางทีวีชิ้นหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นนายแบบ ที่มีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่สมบูรณ์และบอกผมว่าผมจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าผมซื้ออุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนี้มาใช้ ใช้เวลาเพียงห้านาทีต่อวัน สองครั้งต่อสัปดาห์ ผมใช้เวลาออกกำลังกายวันละสองชั่วโมง ห้าวันต่อสัปดาห์ เป็นเวลาสิบห้าปี ดังนั้นผมจึงรู้ว่า ไม่มีวิธีใดที่ง่ายและรวดเร็วในการที่จะมีรูปร่างที่ดีได้ เรื่องนี้ทำให้ผมย้อนคิดถึงช่วงเวลาที่ผมมาเป็นคริสเตียน ผมคิดว่าการมาโบสถ์เป็นประจำในวันอาทิตย์ จะทำให้ผมมีชีวิตคริสเตียนที่ดีได้ แต่หลังจากที่ทำเช่นนั้นมาหลายปี ผมไม่ได้รับผลของความเป็นคริสเตียนเลย ผมยังคงประพฤติตัวตามแบบเดิมๆเป็นส่วนใหญ่ มีสันติสุขและความชื่นชมยินดีเพียงเล็กน้อย เมื่อผ่านช่วงเวลายากลำบาก ความเชื่อของผมได้พังทลายลง ผมจึงตัดสินใจที่จะศึกษาพระคัมภีร์และพระเจ้าก็เปิดตาของผม ผมตระหนักว่าการไปโบสถ์เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะสร้างความเชื่อของผม ผมจำเป็นต้องฝึกฝนทุกวันโดยการอธิษฐาน อ่าน และศึกษาพระคัมภีร์ และนำคำสอนของพระเยซูคริสต์ไปใช้ในชีวิตของผม หลังจากทำเช่นนี้มานานกว่าสิบปี ความประพฤติของผมเป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้น ผมเต็มไปด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดี และผมสามารถทนต่อลมพายุแห่งชีวิตได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อออกกำลังความเชื่อทุกวันจะเข้มแข็งยิ่งขึ้นทางฝ่ายวิญญาณ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่กำลังเริ่มต้นมีวินัยฝ่ายวิญญาณใหม่ ข้าแต่พระบิดา โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เป็นผู้ทำตามพระวจนะของพระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ฟังเท่านั้น อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ